ว่าจะที่ดูไปชมเป็นนอแม่ ว่าจะที่ดู ออกมากะ ว่าจะที่ดูไปชมเป็นนอ เกาเกา ว่าจะที่ดู ออกมา ออกมา เกาเกา ว่าจะที่ดู ว่าชมเป็นนอแม่ เกา
เอาอาย
จอมจอมมาใส่กางเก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 งเร็วน้องจอมน้องจอมน้องจอมเอาใส่กางเกงก่อน เร็วเร็วลูกใส่กางเกงเร็ว นั่งลงสิ
Da da da
จอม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 หิวข้าวไหม
ไม่เฮว เราไม่เฮวเขาไม่เฮวเขาไม่เฮว เขาไม่เฮว
จอมจอมกินข้าวนิดนึงนะน้องจอมจะได้ตัวใหญ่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  อะ จอมหิวข้าวไหมจอม
จะไม่เฮว จะไม่เฮวเขา
จอมจะไปไหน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 แล้วจะไปไหนอยู่มาอยู่มาอยู่กับแม่ เร็วเอาเอาเอาอ้ำก่อนเร็ว เร็วอ้ำก่อน จะเอ๋คนนี้ใคร
อันนี้ต้องตม
อันนี้ละใครนี่ใคร
อันนี้แม่
แม่ใคร
แม่
แม่ใคร
แม่
แม่ของใครล่ะ
แม่ของป๊าป๊า
อ้าวแล้วก็ของใครอีกไม่ใช่ของจอมเหรอ
แม่ของของเรา
อันนี้
แม่ของโตม
เอาเอาแล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าอะไรอันนี้ใครอันนี้ใคร
แม่อยู่ข้างหลังตอม
แม่อยู่ข้างหลังจอมอ้าวไหนบอกพี่เจียไงเมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกพี่เจียไหนพูดสิ พี่เจีย
พี่เดีย
พี่เจียพูดสิ
พี่เดีย
นี่ ใครพาเรียกใครพาเรียกแม่แบบนั้นใครพาเรียกแม่ว่าพี่เจีย
ก็จะใจตาตาตา
อุ้ยพูดพูดดูทำจูจอมว้ายจกปรก
กา กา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 
ตุ๊ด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  นะครับ
เอาตั้งแต่ไปที่นอน
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเอาจอมลองหยิบกินกินสิเนี่ย ลิ้นจี่นะเราชอบกินเหรอ กินเป็นตะแซบจังจอมนะ ไหนลองกินให้แม่ดูสิ เช็ดปากก่อน พร้อมยังนั่งดีๆได้ไหมครับอย่านั่งอ้าขาอย่างนั้นนั่งดีๆได้ไหม มากินเร็วๆอืม อร่อยเลย อร่อยไหม
จมผิวน้ำเรน
มานี่ก่อน
จมผิวน้ำเรน
จะกินอีกไหมเนี่ย ปิดไว้ก่อน
ผิวน้ำเรน
เอาอันนี้อันนี้นะเอาเอาป้อนป้อนสิ
เอานี่ไหม
ไม่เอา
จะเอาอะไร
เอาเห็ด
กินกินเลยเลย
จะเอาเห็ดเหรอ
อาหารดีๆอันนี้มีซื้อมาให้จอมกินจอมไม่กินไม่ได้กินแล้วกินแกงเห็ด
ไม่เอาเห็ดไหน
จะกินเห็ดเหรอ
ต้มกินเผ็ด
เผ็ดไหม
จอมกินได้
ไม่เผ็ด
หนูกินได้แล้วใช่ไหมลูก
เอาพริกด้วยไหม
ไม่เอาพริก
อืมเอาไส้กรอกไหม
ไม่
อือหือตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งจัง
เอาเบอร์
ไม่ตบ <laughs> เด็กนอนมากินแกงเห็ด ว้าว <laughs> อร่อยไหม อันนี้คือเจ้ามือของเรานะคะสำหรับวันนี้นะ ขอบคุณยังขอบคุณอาอาร์มยัง ขอบคุณอาอาร์มมากนะครับที่เลี้ยงวันนี้นะ